สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน อันนี้เข่านะครับ ข้าวเจ้า เจ้าของอยู่บ้านครับ ช่วงฝนมันสิตกนะครับ ก็เลย เอามันมากองกองหลบฝนด้วยก่อน พะเด้ง ทักทายนะพะเด้งเร็ว พะเด้งไม่ยอมเล่นด้วยเลยอะ มังฟ้าครับ ฟ้าออกครึมๆจักหน่อย อันนี้กับบ้าน แต่บนบ้านตัวเองนะบ้านพ่อกับแม่ อันนี้ดอกรอคอย รู้ชื่อแล้ว ชีวิตง่ายๆครับ ขายไก่ย่างอยู่หน้าบ้านคนเดียว น่ากินอยู่นะ ไม้ละห้าบาท หาค่าน้ำค่าไฟครับ เดี๋ยวพลิกกัน โอ้โห เกือบไหม้ แบบนี้หอมดี ในน้ำหมักสูตรผีบอก น้ำหมักโบราณสูตรผีบอก พูดนะครับ เพิ่นพากันตากข้าว นี่ก็แมน ข้างบ้านครับ จัดเรียงให้มันสวยๆครับ ให้มันดูน่ากิน เวลาลูกค้ามาจะได้พร้อมเสิร์ฟใส่ถุงได้เลย อย่าลืมติดตามช่องไอ้น้ำด้วยนะครับ เมื่อกี้ไปตลาดมาลืมถ่ายเบิ่ง <coughs> ติดตามให้น้ำด้วยนะครับ สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ จบด้วยภาพนี้ดีกว่า